จริงแล้วพระพุทธเจ้าเป็นคนธรรมดาเลยนะ
ครับเป็นมนุษย์
ไม่ใช่เทพเจ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาเลยไม่ใช่พระเจ้าเลยคนธรรมดาเพียงว่า
ครับ
ไปเจอความลับของธรรมชาติ
ครับ เรื่องราวในตำนานของพระพุทธองค์ที่เดินบนดอกบัวบ้างหรือทำอะไรที่มีอภินิหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้มันเป็นตำนานมาแต่งเติมกันทีหลัง
ไอ้เรื่องของการสร้างวัดในถ้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ
ยุคแรกๆเนี่ยคือถ้าถือว่าเป็นถ้ำศาสนาพุทธที่เก่าแก่สุดในโลกแล้วก็มีฮินดูเข้ามาสร้างด้วยวัดฮินดูอลังการมากช่วงนั้นเป็นช่วงการเขาเรียกอะไรชิงมวลชนทั้งสามศาสนานี่แหละคือพุทธเนี่ยจะเชื่อเรื่องพระพุทธบาทถูกไหมเจ้าหน้าที่วัดเขาเลยเอานมเทนมสีขาวไปลงไปขังก็เห็นเป็นรอยเท้าชัดเจน
ครับ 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 ครับพระศาสดาเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีตัวตนอยู่จริง
ใช่ จริงๆ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นเกร็ดน่าสนใจนะครับที่เราพูดถึงก็คือว่า ในสมัยที่พระพุทธองค์ปรินิพพานนะครับเรายังไม่ได้มีพระพุทธรูปนะไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานเสร็จแล้วเวลาเราอยากจะนึกถึงพระพุทธองค์เนี่ยเรามีพระพุทธรูปยังไม่มีนะพระพุทธรูปจริงๆแล้วมามีตอนไหนฮะพี่ต้อม
ใช่ จริงๆแล้วมันมีอยู่สมัยที่กษัตริย์กรีกมาปกครองคันธาระในยุคหนึ่งสมัยพระเจ้าเมนันเดอร์เนาะ
ครับ ครับ
สมัยนั้นน่ะคือจำลองจากคือกรีกเนี่ยเขามีศิลปะหนึ่งคือชอบปั้นรูปคนใช่ไหม
ครับสวยมาก
ใช่รูปปั้นคนใช่นั่นนะเขาก็เลยเอาศิลปะเรื่องปั้นรูปของกรีกเนี่ยมาปั้นพุทธรูปครั้งแรกที่เรียกว่าศิลปะคันธาระ
ปั้นโห งดงาม ครับ ครับ
นะยุคนั้นน่ะพระพุทธรูปจะออกมาใบหน้าเหมือนเทพเจ้ากรีกมากกว่า
เหมือนชาวกรีกเลย
ใช่ธรรมดา
นะเดี๋ยวมีภาพให้ดู
ใช่
นะฮะว่าในยุคที่พี่ต้อมเล่าให้ฟังว่าพุทธรูปนะฮะเริ่มเข้ามาเพราะว่ากรีกเริ่มเข้ามามีอำนาจในบริเวณ
ในลุ่มน้ำใช่บริเวณนี้ใช่
นะครับเข้ามาก็เลยเอาเรื่องของการปั้น ของตัวเองมาด้วย
เทพเจ้า รูปปั้นมาใช้คันธาระเรียกคันธาระ
นะ ครับ
จะเป็นใบหน้าเหมือนเทพเจ้ากรีก
ครับ
ส่วนพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะอินเดียแท้ๆเนี่ยมาเป็นยุคหลัง
ครับ
ศิลปะนั้นคือเป็นศิลปะของเมืองมัทุราเมืองมัทุราเนี่ยนั้นในยุคหลังๆในสมัยก่อนหน้าคุปตะนี่ก็เริ่มมีการปั้นรูปออกมาเป็นหน้าอินเดียแท้ๆแล้ว
เดี๋ยวมีภาพให้ดูว่าประมาณพ.ศ. 700เนี่ยพุทธรูปเป็นอย่างไรผมยังไม่เป็นก้นหอยนะฮะตอนนั้น
ยังไม่ใช่ ยังใช่ยัง ศิลปะอินเดียเป็นพระรูปอินเดียแท้เริ่มต้นสมัยนี่แหละศิลปะของเมืองมัทุราก่อนคุปตะเนี่ยนะแล้วโดยเฉพาะยุคคุปตะเนี่ยพระรูปที่สวยมากคือจะเห็นแล้วว่า
ครับ ครับ สวยที่สุด
สวยที่สุดเพราะว่าจีวรเนี่ยเห็นเลยว่าแกะสลักเป็นแบบดูเหมือนจีวรบางเฉียบเลยหุ้มองค์อยู่
ครับ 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 ครับ
แล้วเริ่มมีขมวดก้นหอย
ก็คือพระเกศา
พระเกศาเริ่มมีขมวด
นะขมวดเป็นก้นหอย
ใช่เริ่ม
ก็คือคุปตะในประมาณพ.ศ. 800 ซึ่งว่ากันว่าเป็นพระพุทธรูปอินเดียที่
800 ที่สวยที่สุด
สวยที่สุด
หาเทียบไม่ได้กันนะครับ
นะฮะ
แล้วพอมันอยู่ทางพม่าทางลาวทางไทยก็เปลี่ยนไปตามวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
ใช่
เอาละครับพี่ต้อมครับแล้วมีเรื่องราวน่าสนใจระหว่างทางอะไรไหมฮะ
ก็มีเรื่องของ ความเชื่อเรื่องวิษณุบาทคือพุทธเนี่ยจะเชื่อเรื่องพระพุทธบาทถูกไหม
ครับ
ฮินดูเขาก็เชื่อเรื่องวิษณุบาทก็คือเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกคือวิษณุเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง
ครับ
ก็มีวัดหนึ่งที่วัดของฮินดูมีรอยวิษณุบาท
ครับ
นะครับก็คือเป็นรอยที่หินเนี่ยเป็นรอยเหมือนเท้าคนนี่แหละ
ครับ
บุ๋มลงไปแล้วก็ชาวฮินดูเชื่อว่านี่คือรอยเท้าพระวิษณุ เหยียบอสูรอยู่
ครับ
เขาก็เลยสร้างอาคารวัดเนี่ยครอบหินก้อนนี้ ที่เราไปห้องนิดเดียวนะเล็กๆคนต้องทยอยเข้าไปแล้วก็
ครับ ที่ไหนฮะ
ที่พญามีวัดวิษณุบาทอยู่วัดหนึ่งเขามีความเชื่อว่านี่คือรอยเท้าพระวิษณุ
ครับ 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 ครับ
ทีนี้เราตอนเราเข้าไปถ่ายเนี่ย เรามองไม่เห็นเนื่องจากว่าหินมันดำมากแล้วห้องมันมืด
ครับ
เราก็ตรงไหนว่าก็ถามช่างภาพพี่ตรงไหนรอยเท้าวิษณุเราก็ไม่เห็น เจ้าหน้าที่วัดคงรำคาญไหมพวกนี้ไม่เห็นเลยวะเขาเลยเอานมเท นมสีขาวไปลงไปขังก็เห็นเป็นรอยเท้าชัดเจนเราถึงจะมองเห็น
ครับ ครับ
พอเทเท่านั้นแหละคนฮินดูที่มองอยู่ก็ไม่เห็นเหมือนกันพอเห็นนมใส่โอ้เห็นรอยเท้าก็แย่งเข้าไปเอาหัวเข้าไปแตะเอาน้ำเนี่ยนะมาดื่มอะไรเงี้ยชุลมุนชนกล้องกระเด็นเลย
เออ อืม
คือพอเห็นรอยเท้าก็ตื่นเต้น
ครับครับครับอันนี้พญาเนี่ยรอยเท้าพระวิษณุบาทเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
กับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะฮะพุทธคยานะก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะนะอันนี้เรื่องแนวคิดความเชื่อนะครับเราก็เล่าให้ฟังแล้วนะฮะคราวนี้ก็มาพูดถึงถ้ำ
ใช่ใช่อยู่ใกล้กันใช่อยู่ใกล้กัน ใช่
เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันค้างว่ามีศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธที่ยิ่งใหญ่จนผมอยากจะเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกได้เลยนะฮะ
เป็นมรดกโลกไปแล้วครับ
ถ้ำถูกสร้างขึ้นมานานละ
ต่อเนื่องกันมาใช่
นะฮะต่อเนื่องยาวนานจนมาถูกค้นพบในเมื่อไม่กี่ปีนี้เองเดี๋ยวให้พี่ต้อมเล่าให้ฟังอยู่ที่ไหนอย่างไร
ตอนช่วงที่ อังกฤษมีชาวอังกฤษคนหนึ่งทหารอังกฤษ
ครับ
ไปล่าเสือปกติพวกทหารอังกฤษอย่างเงี้ยชอบไปล่า
ครับ ยุคนั้นนะ
เสือในป่า
ครับ
ก็ปรากฏว่าตอนที่เขาไปล่าเสือแถวแถวทางลาดสูงเดคคาน
ครับ
ก็ขณะที่เสือมันวิ่งลงเหวเขาไปเขาก็ยืนมองบนภูเขาเขาเห็นไปฝั่งตรงข้ามท่ามกลางแมกไม้ มันมีส่วนโค้งลักษณะมันเหมือนเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรบางอย่างซึ่งไม่ควรอยู่ในป่าบริเวณนั้นนะฮะ
ภูเขามันต้องแบบไม่ใช่ทรงเลขาคณิตแบบนี้
มันเป็นภูเขาธรรมดามันไม่ใช่เป็น ใช่โค้งขนาดนี้ เขาก็เลยลงไปดูเขาชื่อจอห์นสมิธ
ครับ
ก็ปรากฏว่าไปเจอเป็นวัดถ้ำ
อันนี้ประมาณปีอะไรฮะ
เริ่มสร้างประมาณปี 350 ต่อเนื่องมาตลอดแต่ว่าวันที่จอห์นสมิธไปเจอคือ
ครับ ครับ
28 เมษายนตอนที่เขาไปเจอเนี่ยดินมันถมลงไปถึงครึ่งถ้ำเลยนะ
ครับ
เขาถึงยืนแกะสลักบนผนังถ้ำว่าจอห์นสมิธ 28 เมษายน 2300 กว่านี้มั้ย
2,300 กว่าๆเองโอ้ก็ก่อนเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมมาสักพักนะฮะเพราะว่าเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเนี่ย400
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ต้นๆ
ใช่ใช่แต่ว่าจอห์นสมิธก็ไปเจอแล้วเสร็จแล้วกองมาดีเข้าไปขุดเอาดินออกมาก็เลยเห็นว่าที่จอห์นสมิธขี่เกือบ3
ครับจอห์นสมิธไปเจอ ที่เขาสลักอ่ะ
เมตร <laughs> อยู่บนหัวเสาข้างบนวันที่จอห์นสมิธไปเจอเนี่ย
ครับ
ถ้ำแห่งนี้ซุกซ่อนอยู่ตรงนี้1,000 ปีมาแล้วโดยไม่มีใครรู้มาก่อนเลย
โอ้ เพราะฉะนั้น1,000 ปีเนี่ยทับถมไปสูงกว่า3 เมตรแล้วนะโอ
ใช่ใช่
้
แล้วถ้าพศผิดก็อย่าถือสาเพราะมันการนานเลยนะประมาณก็คร่าวๆกัน
ครับครับครับ ครับบริเวณวัดถ้ำที่ว่าเนี่ยอยู่เมืองอะไร
เป็นหมู่บ้านอาชันตา
ครับ
หมู่บ้านอาชันตาพอเจอปุ๊บเนี่ยก็เลยตกใจเพราะว่าโอ้โหข้างในเนี่ยเป็นภูเขาทั้งลูกเนาะเจาะเข้าไปเป็นวัดเป็นวิหารมีเจดีย์มีพระพุทธรูปมากมายไปหมดเลย
ครับ โอ้ เดี๋ยวเอารูปให้ดูสวยงามมาก
ใช่ทำให้ นักประวัติศาสตร์ทั่วโลกแตกตื่นตกใจว่าไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนว่ามีวัดถ้ำอยู่อย่างนี้ก็เริ่มสืบสาวเราเรื่องก็ปรากฏว่า
ครับ ครับ ครับ
วัดถ้ำเหล่านี้อย่างที่บอกตอนแรกที่มันพระราชวงศ์สุงคะขึ้นมาครองราชย์เนี่ยที่ไล่ฆ่าพระทั้งหลายแหล่ไม่สนใจพระศาสนาแล้วเนี่ยพระก็ย้ายไปอยู่ทางนั้นแหละแล้วก็ไปเจอที่เหมาะสมกับการปลีกวิเวกก็เลยไปเริ่มทำถ้ำ
ครับ อ๋อผมเข้าใจแล้ววัดถ้ำนี้นะสรุปให้ FC ฟังนะฮะอย่างเข้าใจง่ายๆก็คือว่าวัดถ้ำนี้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในยุคของพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งนะฮะชื่อว่าพระเจ้าสสังกะในราชวงศ์สุงคะนะฮะซึ่งท่านก็อาจจะมีแนวคิดไม่ตรงกับพุทธศาสนาเล็กน้อยนะ
ใช่ใช่ก็ขอกลับไปเป็นฮินดูใหม่
เอาบูชายันกลับมามีการตั้งค่าหัวนะฮะในการสังหารพระภิกษุนะที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ทำให้พระภิกษุในพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องมูฟไป
ใช่ใช่ ย้ายที่ออกไปไปอยู่ที่อื่น
ย้าย ออกไปย้ายไปเริ่มสร้างนะฮะวัดที่ต้องเจาะถ้ำเข้าไปที่บริเวณหมู่บ้านอชันต้า
ใช่
นะครับแห่งนี้และ
ปัจจุบันนี้อยู่ห่างจากเมืองมุมไบไม่เท่าไหร่
อ๋ออยู่ห่างจากมุมไบไม่เท่าไหร่เอง
ใช่คือถ้าไปต้องไปเที่ยวในมุมไบก่อนแล้วก็ไปที่เนี่ย
ครับครับครับเอาละและที่วัดแห่งนี้นะพอไปเริ่มสร้างนะพระภิกษุที่สร้างตรงนั้นก็โอ้โหถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพนะโอ้โห
ใช่ ต่อเนื่องยาวนาน เราเข้าไปดูเนี่ยยังอึ้งทึ่งเลยโอ้โหทำได้ไง ภูเขาทั้งลูกเนี่ยหนุ่ม
ครับครับ
แล้วไม่รู้คนโบราณใช้อะไรแกะสลักนะค่อยๆสลักสลาเข้าไปเป็นถ้ำเป็นเขาเป็นห้องนู้นห้องนี้โดยที่ไม่มีแบบ
ลักษณะข้างในอ่ะพี่ต้อมเป็นโบสถ์เป็นวิหารเหมือนวัดในปัจจุบันไหมฮะ
ไม่มันเป็นห้องเป็นห้องโถงห้องกันเป็นห้องสี่เหลี่ยมก็คือมันแกะสลักยากอะเนาะ
เป็นห้อง ครับ ครับ
ก็แกะได้เป็นห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยเก่งอะแล้วถ้ำยุคแรกที่บอกว่าเป็นถ้ำของเถรวาทเพราะอะไรมาเพราะพระเถรวาทไม่มีอะไรมากคือเจาะเป็นห้องสี่เหลี่ยมง่ายๆมีเป็นห้องปฏิบัติธรรมห้องนอนเป็นห้องซ้ายห้องขวาเป็นเสาเป็นอะไรเงี้ย
อืม ครับ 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 ครับ
แต่ละถ้ำไม่เหมือนกันเลยมีทางเดินเชื่อมกันหมดรีบนั้นไม่มีพุทธรูปก็เลยเห็นเขาเขียนว่าเขาสร้างเป็นสถูป
ครับ
เป็นบูชาแทนพระพุทธเจ้าฉะนั้นสถูปถ้าเห็นถ้ำมีสถูปคือยุคเถรวาท
ก็คือยุคประมาณ300
300เริ่มสร้างประมาณปี350 ใช่
หลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานนะ
คือมีการสร้างต่อเนื่อง200ปีจนพ.ศ.
ครับ
550ยุคแรกๆเนี่ยคือถ้าถือว่าเป็นถ้ำศาสนาพุทธที่เก่าแก่สุดในโลก
โห
เริ่มสร้างปี350แล้วก็สร้างต่อเนื่องกันมาประมาณ200ปี
ครับ
แล้วหายไปเลยประมาณ400ปี ไม่รู้ไปหายไปเพราะอะไรแต่ว่าแล้วกลับมาสร้างใหม่ในพุทธศตวรรษที่10ยุคนั้นเนี่ยมหายานเข้ามาแล้ว
ครับ
นะฮะในถ้ำยุคหลังที่เป็นมหายานแล้วเนี่ย
ครับ
ก็พระพุทธรูปเข้ามาแล้ว
โอ้เอาละ
เพราะฉะนั้นถ้ำยุคหลังก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็ศิลปะคุปตะแกะสลักสวยงามแกะสลักเสาคือเหมือนกับเป็นหินทั้งลูกใช่ไหมแกะไปห้องแล้วก็ตัดเป็นเสามาแล้วก็สลักหัวเสาเป็นห้องเข้าไปข้างในเป็นพุทธรูปข้างฝาเป็นพุทธรูปองค์สูงใหญ่เต็มไปหมด
ครับ ครับ โอ้
ใหญ่โตมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ำที่อชันตาที่พี่ต้อมไปนะฮะแสดงว่ามีอันนี้เรียบง่าย
เถรวาท
อ่ะ อันนี้มีเริ่มมีดีขึ้นมาหน่อยก็400 500
ใช่
พอมหายานเข้ามาแล้วก็จะเป็นศิลปะมหายาน
ใช่ มีพระพุทธรูปแล้วพุทธรูปมาแล้ว
ฮะ ครับพระพุทธรูปเนี่ยจะมาช่วงประมาณ
ช่วงนั้นแหละช่วงคือ 700เข้ามาพุทธรูปมาแล้วเกิดพุทธรูปแล้ว
700 ครับ ครับก็จะเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
พอมาอีกสมัยหนึ่ง800คุปตะโอ้โหสวยงามเลยคราวนี้
สวยงามเลยใช่ใช่มีภาพเขียนสีมีอะไรอยู่ที่นี่หมดเรื่องน่าทึ่งเห็นแล้วขนลุก
ต้องขอบคุณจอห์นสมิธ
คนยุคนั้น ใช่
เพราะฉะนั้นมีกี่ถ้ำอ่ะพี่ต้อมเยอะมาก
30ถ้ำ
โอ้ย30 ถ้ำเลยฮะ
30 ใช่ ที่ชันต้านะ 30ถ้ำแต่หลังจากที่เจอชันต้าแล้วเนี่ยนักโบราณคดีก็เลยหาอีก
ครับ ครับ มันต้องมีแบบนี้อีกแน่
เจออีกเพียบเลยก็ไปเจออีกกลุ่มถ้ำหนึ่งเรียกกฤษณคีรี
ครับ ครับ
คือบริเวณกฤษณคีรีเนี่ยเป็นบริเวณเวิ้งภูเขาใหญ่มากมีถ้ำ100 กว่าถ้ำ อีกตรงนั้นอีกมหาศาล
ตายแล้วพาไปเที่ยวหน่อยได้ไหมเนี่ยพี่ต้อม
ได้น่าไปมาก
<laughs> ไปยากไหมอาชันต้านี่อยู่มุมไบ
แล้ว ใช่
ใกล้ๆมุมไบแล้วภูเขากฤษณะเนี่ยฮะ
อยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลมาก
อ๋ออยู่ไม่ไกล
ไปที่เดียวกันได้
อันนั้นอีก100 กว่าถ้ำ
อีกร้อยกว่าถ้ำแต่ว่าติว่าร้อยกว่าถ้ำเนี่ย
ไม่ได้ขุดทั้งหมด
ไม่ได้ขุดทั้งหมดเพียงว่าที่เด่นๆมากสุดอยู่ชั้นต้าจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าพอศ800
อืม
กว่าก็มีหมู่ถ้ำเอโรล่าเกิดขึ้นใหม่
ครับ
ทีนี้มีการผสมผสานระหว่างพุทธเชนฮินดูวัดถ้ำเข้ามาด้วยแล้ว
ที่ออโรล่านะ
ใช่
อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ใกล้กันอ้โรล่าใช่คือที่อโรล่านี่เป็นถ้ำยุคใหม่
โอ นะฮะ ครับ
ที่อโลล่าเนี่ยถ้ำพุทธมาก่อน แล้วตามมาด้วยฮินดู แล้วตามมาด้วยเชนห่างกัน100 กว่าปี100 กว่าปี100 ปี
อ๋อในสมัยนั้นนะ
คือแข่งกันสร้างแข่งกันเลย
อ๋อเหรอแสดงว่ายุคนั้นฮิตสร้างวัดในถ้ำนะ
ใช่สร้างวัดแทน
เจาะถ้ำกันเข้าไปเนี่ยไม่ได้มาก่อสร้างข้างนอกนะเจาะถ้ำเข้าไป
ใช่ ไม่ใช่ใช่ คือจริงๆแรกเริ่มจากพุทธเพราะว่าไม่มีที่ไงโดน
อ
โจมตีไล่มาเรื่อยๆขึ้นมาข้างบนก็เลยหาที่ลำบากก็ขุดถ้ำแล้ววะ
ืม ครับ
เข้าไปคือต้องไปก่อนจะได้ว่าฮินดูไม่มีวัดแต่ยุคหลังอ่ะเริ่มสร้างตามพุทธเริ่มสร้างวัดคือแต่ก่อนฮินดูเริ่มมาไม่ฆ่าสัตว์เริ่มอะไรเงี้ยเริ่มมาตามพุทธมีพระมีบวชนักบวชเริ่มมาตามหมด
แสดง ครับ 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 แสดงว่าถ้าเรานึกย้อนภาพในอดีตนะ ไอ้เรื่องของการสร้างวัดในถ้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ300 400 500พอสร้างวัดกันในถ้ำแล้วก็ศาสนาต่างๆลัทธิความเชื่อต่างๆก็สร้างแข่งกัน
350ใช่ สร้างแข่งกัน
แต่มันเริ่มมาจากพุทธถูกไหมฮะ
ถูกพุทธเริ่มก่อนคืออชันต้าเริ่มก่อนไป300 กว่าจะ800 กว่ามาเริ่มเอโลล่าเริ่มพุทธเข้ามาเป็นมหายานแล้วเนาะ
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
เริ่มมีตันตะเข้ามาแล้วล่ะแล้วพักหลังๆก็เริ่มมีเศรษฐีเริ่มมีกษัตริย์สนับสนุนลงออกทุนได้สร้างเข้ามาแล้วก็มีฮินดูเข้ามาสร้างด้วยวัดฮินดูอลังการมากแล้วที่เอโลล่านี่น่าทึ่งคือว่าวัดฮินดูอะ
ครับ อืมอืม ครับ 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 ครับ
อลังการมาก
วัดถ้ำนะ
วัดถ้ำของฮินดูอลังการมากคือฮินดูเนี่ยเป็นหินภูเขาหินสูงปิดเลยนะ
ฮะ
สลักหินลงมาเป็นแบบเหมือนปราสาทลงมาเลยอ่ะเป็นห้องเป็นหับเห็นแล้วโอ้โหทำได้ไงวะขนาดนั้น
ถ้าผมเดาคิดอย่างนี้ได้ไหมพี่ต้อมว่าฮินดูเขาก็คงประชากรเยอะกว่ารวยกว่า
สร้างเป็นสิบสิบปีใช่ต่อเนื่องแล้วก็ถ้ำของศาสนาเชนก็ใหญ่
นะนะฮะ อืม เอ้า
ทำเป็นป้ายเป็นรูปช้างมหึมามาก
อืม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 ครับ
อย่างเชนเห็นชัดเลยว่ามีกษัตริย์สนับสนุน
ครับ
งบประมาณในการสร้างให้ในยุคหนึ่งเลยเนาะ
ครับ ครับ
ศาสนาเชนเข้ามาแต่ห่างกัน100 กว่าปีเนาะห่างกัน100
ครับ
กว่าปี
อันนี้ก็คือก่อนพศ1700ทั้งนั้น
ใช่ใช่ก่อนทั้งนั้น
ในวันที่ศาสนาพุทธยังอยู่นะยังอยู่ใน
ยังอยู่ทั้งนั้นยังอยู่ยังเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วก็ฮินดูเข้ามาแข่งกันเชนก็เข้ามาคือช่วงนั้นเป็นช่วงการเขาเรียกอะไรชิงมวลชนทั้งสามศาสนานี่แหละนะครับ
ยังเจริญรุ่งเรือง อืม ครับ ครับครับโอ้โหก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะถ้ามีโอกาสเนี่ยน่าไปเที่ยวมากนะ
โอ้น่าไปเที่ยวมากน่าไปเที่ยวมาก
ถ้ำมาชันต้านะฮะออโรรา
อาชันตาเอโลล่าแค่ไปสองแห่งอาชันตาเอโลล่า
ครับก็อยู่
เอโลล่าไปดูความยิ่งใหญ่ของฮินดูกับเชน
ครับนะฮะก็เป็นประติมากรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยก็อยู่ในบริเวณเดียวกันหมด
ใช่
ไม่แน่นะจริงๆบริเวณอื่นอาจจะมีอีก
มีอีกนะ มีอีกใช่คือเขาไม่ได้ขุดทั้งหมดมันใช้เงินมหาศาล
ครับเพราะว่า
แค่บอกว่า100 กว่าห้องแล้วก็100 กว่าถ้ำก็โอ้โหไม่รู้จะไปยังไงแล้ว
รัฐบาลอินเดียก็บอกว่าโอ้โหที่ใช้เงินมากเลย
ใช้เงินเยอะใช่ทีนี้ช่วยไม่ไหวแล้วตอนนี้ทั่วโลกก็ไปช่วยเยอะไงตอนที่พี่ไปถ่ายทำเนี่ยยังไม่เลิกขุดกันเลยนะ
ครับ
ยุคนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังขุดกันอยู่บางแห่งกองโบราณคดีที่ตั้งของอินเดียเนี่ยตั้งขึ้นโดยอังกฤษเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้ทุนบางส่วนแล้วก็เขาก็ทำมาเรื่อยนะ
ครับเอาละครับพี่ต้อมครับเรื่องราวของศาสนาพุทธในอินเดียนะครับก็สำหรับพี่ต้อมอ่ะพี่ต้อม คิดว่าเรา ได้อะไรจากการที่เราทำเรื่องตามรอยพระพุทธเจ้า
อันดับแรกคือได้ความเข้าใจที่ชัดเจนมาก
ครับ
จากที่ มัวรู้สมัยเด็กๆใช่แต่ว่าเราเข้าใจภาพชัดเจน
ครับ
เราเข้าใจความเป็นไปเราเข้าใจความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบเราเข้าใจธรรมะชัดขึ้นว่ามันคืออะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะมันทำให้ มันเห็นเด่นชัดจนกระทั่งรู้สึกว่า
ครับ
เรามีสิ่งที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้คือ ขณะที่ศาสนาอื่นเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น creator คือผู้สร้างแต่ศาสนาพุทธคือผู้ปฏิบัติต้องทำเท่านั้นถึงจะได้นึกออกไหม
ครับ อืม
ต้องปฏิบัติต้องทุ่มเทต้องขยันขันแข็งถึงจะสำเร็จมันเป็นเหตุและผล
ครับ
ถ้าคุณขยันคุณก็จะสำเร็จถ้าคุณขี้เกียจคุณก็จะไม่ได้มันเป็นเหตุและผลปกติที่พระพุทธเจ้าเจอนี่เอง
ครับ ครับ ครับ
และสิ่งเหล่านี้มันมีทางธรรมชาติอยู่แล้วไง
ฮะ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าท่านเจอแล้วมาสอนให้ฟังทำแบบนี้นะ
ครับ
วิธีการดำรงชีวิตเป็นแบบนี้นะ
ครับ
และอันหนึ่งที่เราตื่นเต้นดีใจมากไม่ใช่เพราะออกอากาศเสร็จปุ๊บขายเทปได้เป็นล้านๆนะแต่หนึ่งท่านคือว่าจดหมายค่อยคนเข้ามาขอบคุณ
ครับ ครับ ครับ
ว่าดีใจมากที่ทำที่เขาได้ดูเรื่องนี้เขาไม่เคยรู้เรื่องขนาดนี้มาก่อน
ครับ
และอันหนึ่งที่น่าทึ่งมากคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขียนจดหมายแต่ก่อนยุคสมัยนั้นมันจะไม่มีอีเมลนะ
ครับ
เขียนจดหมายมาที่บริษัทบอกว่าขอขอบคุณมากที่ทำเรื่องนี้เพราะว่าพี่ชายเขาเนี่ย เลิกนับถือพุทธไปแล้ว
ครับ
แต่หลังจากที่เขาดูจบเขากลับมานับถือพุทธใหม่แล้วเข้าใจมากกว่าเดิมเพราะก่อนนั้นพี่ชายรู้สึกว่าโอ๊ยผ่านพุทธนี่มีอะไรมีเรื่องของ
อืม
เครื่องรางของขลังพระทำตัวไม่ดีแต่พอเขาดูจบปุ๊บเขาเข้าใจว่าจริงๆพุทธคืออะไรอยู่ที่เราแล้วตอนอยู่ที่ตัวตนแล้วไม่ใช่อยู่ที่อื่น
ครับ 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 ครับ
เนี่ยมันเรื่องคือสิ่งที่เราดีใจมากที่ว่าอย่างน้อยเปลี่ยนคนได้ใช่ไหมฮะ
ครับ นั่นก็คือความภาคภูมิใจนะของผู้ผลิตนะในส่วนของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าหลังจากที่เราได้รับรู้เรื่องราวของพระพุทธองค์หรือพระศาสดาในเชิงของประวัติศาสตร์และโบราณคดีเนี่ยก็ทำให้คนรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ย เข้าใจถึงหลักธรรมคำสอนมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดเนี่ยสิ่งที่เรามองพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องในตำนานเป็นเรื่องที่ล่องลอยอยู่ในอากาศจริงๆแล้วไม่ใช่เลยเราได้เรียนรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์
คือจริงๆมันเกิดขึ้นจากการแต่งต่อเติมกันเข้ามามากกว่าก็คือการอธิบายพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อธิบายในแง่ของความที่พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่ามันถูกอธิบายมาในรูปของเป็นเหมือนพระเจ้าเป็นเทพเจ้าเป็นอะไรที่อยู่สูงเกินไป
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าเป็นคนธรรมดาเลยนะ
ครับเป็นมนุษย์
ไม่ใช่เทพเจ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาเลยไม่ใช่พระเจ้าเลย
อืม ครับครับ
คนธรรมดาเพียงว่า ไปเจอความลับของธรรมชาติ
ครับเรื่องราวในตำนานของพระพุทธองค์ที่เดินบนดอกบัวบ้างหรือทำอะไรที่มีอภินิหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้มันเป็นตำนานมาแต่งเติมกันทีหลังใช่เราที่แก่นดีกว่า
อืม ผมเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่คนในอดีตในยุคเป็นพันๆปีอ่ะจะเขียนถึงบุคคลสำคัญนะ
จะพยายามให้สร้างค่าให้เขาเชื่อใช่
แน่แน่ แน่นอนว่า ก็จะมีการ สร้างตำนานเพราะในอดีตเนี่ยผมว่าเขียนเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นชาดกหรือเป็นอะไร
ความคิดเนื่องจากว่าในยุคนั้นเนี่ยคนเชื่อในเหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นพยายามจะเขียนอะไรให้เป็นเหนือธรรมชาติเข้าไว้
อืม ครับ ถูกต้อง
จะได้ศรัทธาแล้วก็ยึดมั่นได้แต่ในปัจจุบัน
ครับ ครับ โดยเฉพาะบุคคลสำคัญ
ใช่แต่ปัจจุบันถ้าพอเรารู้แก่นจริงๆของศาสนาพุทธเนี่ยมันไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาเลยใช่ไหมครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน
ต้องเขียนให้เป็นเทพเจ้า ครับ ครับ สิ่งที่เหนือกว่าธรรมชาติถ้าพระพุทธองค์รู้มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่พระองค์ก็ไม่รู้จะพูดเพื่ออะไร <laughs> มันไม่มีประโยชน์
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะแต่เรื่องราวของหลักธรรมคำสอนต่างหากที่เป็นแก่นที่พวกเราทุกคนจะต้องนำไปปฏิบัติ
ใช่ พระพุทธเจ้าก็บอกเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย
นะฮะ
ให้ยึดถือธรรมะเป็นหลัก
ครับ
อย่ายึดถือตัวบุคคลเพราะฉะนั้นบอกเองว่าเอาธรรมะที่ท่านค้นพบนี่แหละเอาเป็นหลักแล้วก็จะดีเอง
ครับ ครับ จริงๆแล้ว 2,500 ปีนี่ถ้าจะว่านานก็นานนะพี่ต้อม
ใช่
อีก 2,000 ปีข้างหน้าศาสนาพุทธจะเป็นยังไง
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
ใช่
ถ้าเราคิดถึงสัจธรรมข้อนี้ว่าในวันหนึ่งเคยรุ่งเรืองที่อินเดียแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
อืม
จนวันหนึ่งหายไปจนไม่มีใครรู้เลยว่า
ไม่มีใครรู้เลยว่าใครมี
พระพุทธเจ้าเป็นใคร
ใช่ไม่รู้เลย
นะในอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือสัจธรรมนะครับนะเอาละครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ต้อมชนินทร์
อืม
ชมะโชติเป็นอย่างมากนะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่ต้อมครับถ้าวันไหนนะมีโอกาสทำทัวร์พาผมไปเที่ยวหน่อยนะที่
<laughs> มีคนบอกเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นสังเวชนียสถานต่างๆเหล่านี้นะสมมุติผมไปกับพี่เนี่ยคือมันไม่ได้แค่ดูอะมันได้ความรู้
ใช่ เรียกเกลียดใช่
มันได้เกร็ดความรู้ต่างๆโดยเฉพาะที่หนึ่งที่ผมว่าอาจจะมีคนไปน้อยมากเพราะทุกคนเนี่ยไปแต่สังเวชนียสถานแต่ผมว่าที่ถ้ำอชันต้าที่นั่นน่ะบอกเลยว่าจะอลังการมากสำหรับชาวพุทธเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของชาวพุทธเลย
อืม ใช่ใช่ ใช่
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกของชาวพุทธเลย
ใช่ใช่
นะวันนี้ขอบคุณพี่ต้อมชนินมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ